สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ MouseHunt Thailand Tavern นะครับ ครั้งที่สองแล้วนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับ เพื่อนผมไม่อยู่ครับ ก็เลย เหลือแค่ กัปตันไต้ฝุ่นคนเดียวนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ มา พูดคุยกันเล่นๆ ชิวๆดีกว่าครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง Mousehunt Birthday Event ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ที่เขาได้ประกาศว่าจะมาในวันที่ เจ็ด นี้ครับ ก็ อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ เรามาพูดถึงประวัติของ บริษัท ที่สร้าง Mousehunt นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ Mousehunt นะครับ อย่างที่ทราบๆกันอยู่ว่าเป็น Game บน Facebook นะครับ สร้างโดยบริษัทชื่อว่า HitGrab นะครับ ก็มีสมาชิกทั้งหมด แปด คนนะครับ ก็ คนแรกนะครับ Brian Freeman นะครับ เป็น Executive Producer นะครับ ไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงเท่าไหร่ เขาก็ไม่ค่อยได้โผล่ออกมานะครับ ก็โผล่มาบ้างครับ แต่ไม่ค่อยบ่อย นะครับ แล้วก็มีโจเอลนะครับ โจเอลเป็น Interface Design นะครับ แล้วก็จาคอบครับ จาคอบคนนี้ก็โด่งดัง พวกเราก็รู้จักกันมาก เพราะเป็นคนออกแบบพวกหนูแล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะมีเดฟ มีเจอร์มี่ ฟันโก้ ไมค์ จอร์เจียนะครับ ก็จะเป็น coding นะครับ ก็เราก็จะมาเรียกร้องหาเดฟหาเดฟตลอดนะครับ ก็ Mousehunt นะครับ ครั้งแรกนะครับ ปล่อยออกมาตอนวันที่ เจ็ด มีนาคม นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ส่วนเวอร์สองเวอร์ชันสองนะครับ ก็ออกมาตอนวันที่ หก ตุลาคมนะครับ แล้วก็เวอร์ชันสาม Long Tail นะครับ ก็ออกมาตอนวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันสิบ นะครับ ก็ห่างกัน สอง ปีนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาย้อนถึง Mousehunt Birthday ปีก่อนๆแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ ครบรอบ หนึ่ง ปีของ Mousehunt นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับ ก็โดยที่ผมจะนับตั้งแต่วันที่เริ่มอีเวนต์จนถึงวันที่ลอนซ่ากลับไป โอ้ มีลอนซ่าด้วยนะครับ ก็ โดยที่ในปีแรกนะครับ ครบรอบปีแรกเขาก็ปล่อย Birthday Birthday Mouse ในวันที่ สี่ มีนานะครับ โดยที่ Birthday Mouse เนี่ยก็จะ drop Birthday Gift แล้วก็ Fancy Birthday โดยที่ Birthday Gift เนี่ยครับ ก็จะจำกัดอยู่ที่คนละ ยี่สิบห้า อันสูงสุดนะครับ ส่วน Fancy Birthday ได้แค่คนละ หนึ่ง อันเท่านั้น เอาไปทำอะไรครับ ก็แน่นอนครับ Unwrap ครับ เปิดมันออกไปครับ เปิดไป เปิดไปครับ Birthday Gift นะครับ ก็จะมีของอยู่ สาม อย่างนะครับ ที่จะได้จาก Birthday Gift ก็มีหนึ่ง Party Hat ครับ Party Hat เอาไป craft รวมกับ อ่า อะไรเอ่ย Mouse Dead Bot หุ่นยนต์ที่ผมไม่เคยซื้อเลยครับ ได้เป็น Party Bot ครับ พลัง สองพัน นิดๆครับ ลัก ยี่สิบห้า นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับยุคเริ่มแรกนะครับ แล้วก็มี Drop Scrap Metal สอง อันนะครับ แล้วก็ ห้า Super B ครับ ก็แล้วแต่ ส่วน Fancy Birthday Gift นะครับ ก็จะ drop ของ สาม อย่างเหมือนกันนะครับ ได้แก่ Birthday Cake Base นะครับ แล้วก็ Hit Grab Horsey นะครับม้าฟาตุ้มครับ เคยเห็นไหมครับเวอร์ชันแรกๆ แล้วก็ Polar Base ครับ ตอนนั้น Polar Base นี่ดีมากเลยครับ luck เยอะครับ luck เยอะแถมไม่เน่าเลยครับ ไม่ stale นะครับ จากนั้นนะครับลอนซ่าก็มาในวันที่ เก้า นะครับ ถึง สิบสาม ก็มาขายของทั่วๆไปครับ ขาย Swiss นะครับ Swiss cheese นะครับ ก็ไม่ต้องขายก็ได้ครับของอย่างนี้นะครับ ก็มีขาย Splinter Wood นะครับ ก็ดีครับ Party Hat ครับ Birthday Base Polar Base Hit Grab Horse ครับ ก็อันนี้ก็สำหรับคนที่เปิดแล้วไม่ได้ก็เขาก็มีขายครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นักนะครับ จากนั้นก็เป็นเข้าสู่ปีที่สองใช่ไหมครับ ก็เริ่มถึง Birthday ครั้งที่สองนะครับ เริ่มวันที่สองถึงสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะครับ เดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ ก็เป็นอีเวนท์ที่นานมากครับมีเวลาหนึ่งเดือน ผมก็แทบไม่ค่อยได้ไปไหนเลย จริงๆ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้ไม่รู้ไม่ค่อยมีที่จะให้ไปเหมือนกันครับ ก็วันที่สองครับ ปล่อยหนูมาทั้งหมด สี่ ตัวครับ ก็จะมี Birthday Mouse ก็เหมือนกับปีที่แล้วครับ ก็มี Present Mouse นะครับ Present Mouse รู้สึกว่าจะมีมาตั้งแต่คริสต์มาสครั้งแรกแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มี Rockstar ครับ Rockstar Mouse แล้วก็ Terrible ทู Terrible ทู หนูที่มันถือไม้ขีดไฟครับ แล้วก็จุดไฟเผานู่นเผานี่ครับ ก็สามตัวแรกนะครับ ได้แก่ Birthday Mouse Present Mouse แล้วก็ Rockstar นะครับ ก็จะ drop item ไปทำ Nanny Bot Trap นะครับ เป็น Trap สาย Parental สายเดียว อันเดียวชิ้นเดียวใน Game ครับ ไปจับ Terrible ทู นะครับ เป็นหนูสาย สาย สายอะไรเอ่ย ลืมไปละ สาย Parental ครับ ความจำสั้นจริงๆ เป็นสาย Parental ตัวเดียวใน Game เหมือนกันครับ ก็ trap Nanny Bot เนี่ยครับ มีพลังเยอะมากครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า พลังพอๆกับพวก Pawn Pincher เลยนะครับ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ครับ ก็สำหรับ Birthday Mouse นะครับ ก็ drop Nanny Bolt นะครับ Knot นะครับ เป็น Knot ครับ แล้วก็ Present Mouse drop Time Out Glass นะครับรู้สึกจะเป็นแว่นตาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันครับเอาไปนว่าเดี๋ยวลองไปดูนะครับ แล้วก็ Rockstar นะครับ Rockstar ก็จะ drop Intimidating Pincher ครับ แล้วก็รวมกันเอาไป craft ก็จะได้เป็น Nanny Bot ครับ แล้วก็เอาไปจับ Terrible ทู จับ Terrible ทู ก็ได้เป็น Chocolate Birthday Cake Base ครับ แล้วก็นอกจากนั้น Present Mouse ก็จะ drop พวก Stolen Birthday Gift ด้วยครับ ก็คือก็ gift ธรรมดาเปิดไปก็ได้ของมากมาย อันนี้มีเยอะจริงๆครับ ก็จะไม่พูดถึงแล้วกัน แล้วก็ Terrible ทู ก็จะ drop ตุ๊กตาครับ ตุ๊กตา Terrible ทู น่ารักน่ารักถือมีดไฟเผาบ้านเผาเมืองครับ ก็ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นนะครับ Nanny Bot นะครับ เป็นสาย Parental ครับ ก็อัปเกรดได้ครับ อัปเกรดเป็นสาย สายอะไรก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้เหมือนกันครับ ก็มีใช้ของสามชิ้นนะครับ สามชิ้นก็โดยจะ drop ของสามชิ้นเนี่ยก็จะ drop จาก หนูตัวต่างๆนะครับ โดยที่วันที่ เก้า มีนาคมครับ เปิดตัวโดโจเซนเซครับ drop Time Out Upgrade ครับ แล้วก็ สิบหก มีนาครับ เปิดตัวคริสฮิมิสและซิลครับซิลจะ drop Chrome Nanite ครับ ก็ โหดมากครับ ผมก็พยายามไปหาครับ หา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 จับไม่ได้ครับ อีกประมาณ สอง เดือนถัดมาค่อยจับได้ครับ อีเวนต์ก็จบไปแล้วก็ ไม่ drop แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาครับ ก็เปิดตัวหนูพวกเหมืองต่างๆครับ ก็พวก Big Bad Burrow อะไรพวกนี้ครับ ก็ Big Bad Burrow ก็จะ drop Monolith Blade แล้วก็ Superstar Nanny Glass นะครับ แล้วก็จากนั้นเอาของทั้งสามอย่างที่ได้มาจากโดโจเซนเซซิล Big Bad Burrow สามตัวจับง่ายมากเลยครับ เป่าครั้งเดียวจับติดเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวนี้ใจดีใจดีนะครับ ก็ มา craft ก็จะได้เป็น Chrome Nanny Bot นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ Mousehunt Birthday ก็จบลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครยังหาของไม่ได้ ก็ไปหาซื้อได้ที่ Harbor หลังจากที่มันจบไปแล้ว ก็มีไว้ให้สะสมเล่นเล่นเฉยๆครับ ก็ทั้งหมดของสามอย่าง ห้าร้อย เค ครับ สำหรับ ปีนี้นะครับ ก็ที่จะถึงในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรบ้าง ไม่รู้หรอกครับจนกว่าจะถึงวันนั้นก็รอรอดูเอาแล้วกันนะครับ แต่เหมือนจะเป็น ปราสาทลูกโป่งหรือเปล่าไม่แน่ใจดูจากรูปแล้วนะครับ ก็ดีครับ ก็หวังว่าเราคงจะได้เจอ อีเวนต์อะไรสนุกๆกันใน Mousehunt Birthday ปีนี้ แต่ขอแค่ว่า อย่าโหดเหมือนปีที่แล้วก็พอแล้วครับ สามตัวนั้นซิล บี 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 แล้วก็เซนเซนี่ ผมก็จับได้แต่ บี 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 กับเซนเซครับ แต่ว่าซิลนี่โหดเท่ากันจริงๆนะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์สักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็แข่ง บี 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 ครับ แบ็คไม่ใช่ Big Bad Burrow ครับ ไม่ใช่ Blackberry นะครับ Big Bad Burrow นะครับ ก็ บี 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 War นะครับ โดย โดยพวกเรากันเองนะครับ มีคนแจกรางวัลมากมายเลยครับ Super Bee พันกว่าชิ้นครับแหมทุกคนรวยกันจังเลยนะครับ ก็ดีครับ เข้าร่วมกันเยอะๆครับ สนุกสนานแข่งกันจับเล่นๆครับ ไม่ยากครับ Big Bad Burrow สาย Physical ครับ เอาแท็บ Physical แรงๆก็ได้ครับ แต่มีคนบอกว่าใช้ Acronym ได้ครับ ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันก็โอเคครับสำหรับ Mousehunt Thailand Tavern สุดเว่นครั้งที่สองก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ